สวัสดีค่ะ มื้อนี้คิดอยากกินของเปรี้ยวๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคอนเทนต์รอบโตกะอีหลีนะคะ บักม่วงต้นเจ้าของนี่ค่ะ บักม่วงแก้วขมิ้นลูกใหญ่บ่จ้าพี่น้อง นี่หมากเสาวรส หมากกระทบรสก็อยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ชมพู่เป็นคนเจ้าของดอกค่ะ ซื้อมาจ้า ไผมีใจก็ตามมาเด้อค่ะ นี่กินเปรี้ยวๆ นี่ค่ะ ก็สิหายง่วงหายหยังเนาะค่ะเนาะ กินเสาวรสนี่เนาะค่ะพี่น้อง ปกติค่ะบ่เคยกินดอกค่ะ เห็นเพื่อนๆ ถ่ายคลิปค่ะ ก็คิดอยากกินเนาะค่ะ น้ำปลาหวานนี่ค่ะ ใส่น้ำตาลหลายๆ ใส่ผงนัวเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง ใส่หัวหอมหลายๆ จ้ะ มาจวดๆ พี่น้อง จวดๆ กัน เคยกินบ่จ้ะพี่น้อง เคยกินบ่ คอนเทนต์รอบตัวนี่นะพี่น้อง มันจั่งบ่ได้เสียเงินเนาะ หวานหวานนี่ค่ะ เสาวรสต้นนี้หวานหวานค่ะ เพราะว่าเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ผิวเป็นสีส้มๆ นี่ค่ะ มีเสาวรสสองอย่าง บางต้นก็สิออกเหลืองๆ ค่ะ ต้นนี้มันสีส้มๆ ค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง เบิ่งจ้ะ บ่ได้เปรี้ยวเด้อค่ะพี่น้อง หวานค่ะ หวาน บางต้นก็สิเปรี้ยวแฮงค่ะ ต้นนี้หวานค่ะ เห็นไหมคะนี่ ใส่น้ำปลาหวานหลายๆ ตักซดเลยพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ บ่ได้เว้าเล่นนี่พี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ เบิ่งติล่ะจ้ะ ลูกบักใหญ่นึงจ้ะ เห็นบ่ ลูกใหญ่ๆ เลย ลองซิมชมพู่ก่อนค่ะ ชมพู่เพิ่นแซ่บบ่ ชมพู่บ้านนะคะ แต่ว่าก็โอเคอยู่เด้อค่ะ ใส่ได้อยู่ค่ะ ลองจิ้มมันกับอันนี้ น้ำปลาหวานมันสิเป็นรสชาติจั่งใดพี่น้อง มันบ่เปรี้ยวหรอก แต่ว่าอยากกินแปลกๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่